นี่กูเกลียดอีตายโอ้งเนี่ยกว่าป้าจนแต่ก็ปีนี้กว่าป้าจนมึงจะมากูจนขนาดใกล้หัวจางเนี่ยจริง ใกล้หัวจางใกล้เปลืออ๋อหัวบ้านเราจานจะไม่ติดจริงกว่าป้าวังนี้มึงเลยได้โอ้นี่ว่าจื้อก้นตอกเดือนที่น้ำปลาเดือนที่หัวน้ำท่วมรูนมึงจะไม่จะอยู่ในมันขึ้นมาอยู่ในครัวกู20 ตัว หัว มาเจอหยอกวักจี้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 กูหยิกปลือก็ไม่ไปหยิกหัวกูหยิกแมว แมว ไม่ไปไม่ไปกูเชื่อเชื่อ ไปไหมไม่ไปเหมือนกันกว่าหุยหุยไปไหมไม่มีไปหยอกวักเชื่อจะหยอกวักจี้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 กูไม่ติดตำปลืออย่างแม่หยิกตำปลือก็ไม่ไปกล้วยแหล่รูปใต้วัฒนาอัศวะเมียดแม่ไปแมดเลย ซอยวัฒนาอัศวะมาและเจ้าเป่าโอ้ ปัญญาหนุ่ย พอกูแหล่รูปใต้วัฒนายิ้มกับกูหยอกวักจึงไปแมดเลยตั้ง20 ตัว มาตั้นหนุ่ยเรากว่าป้านี่เกลียดกว่าป้านี่มึงไงลงใกล้หัวจางเนี่ยกูว่างนี้ป้าใกล้ในฮัดย้อยลูกแกกมาเลมชอบกินเนี่ยจังเลือดหัวมันตื้อว่าเป็นยาบำรุงกำลังบำรุงแจ็คมัน อ๋อ เอาหัวหน่อยไปใกล้หัวบ้านเรานู่นเนี่ยนู่นก็จับได้มึงอย่ามาติดเจียนนู่นจังหูก็จับได้ใจได้สัก20-30 ตัวได้ไปใกล้ฮัดย้อยโล520ไปเจงกว่าบ้าน ที่บางเอิญก็จับหัวใจได้เต็มใจเลยจะตัวเต้าวันนั้นบางเอิญลูกก็ตุกรถจนเนี่ยจึงก็ไปใกล้ไม่ได้ก็บอกกูจะไปจะนุ่ยเปล่าเอาไปใกล้ฮัดย้อยจะกว่าจากเปิดเส้น120ร้อยยังไงมึง20 บาทปล่อยมึงปล่อยกูเบียร์เนี่ยเปล่าไม่บาทเดียวก่อนใจหัวขึ้นรถเมล์เจงวนเมล์แดง <laughs> พอขึ้นปลาดตึงกว่าป้ากับกระเป๋าก็ตรงกับหมากูกับมาตึงกับกูเลยกูเบื่อเสียเบียร์ได้ไหม กระเป๋าว่ามึงว่าเปลือกว่าห้าไม้เบียร์ไอ้ไรเนี่ยคนตาตาขึ้นรถแบงเบื่อกว่าห้าไม้เบียร์ไอ้ไร คนตาตาแบงเบื่อได้อะขึ้นรถแต่มึงว่าเปลือกว่าเบียร์ยังอะไรแต่ว่าอยู่ในใจดู อ๋อ ถึงกระเป๋าว่าเปลือกกระเป๋าว่าใจไม่ลวงมานะว่าการลวงของมึงแค่เบียร์กันลวงเอาเองแต่ลุยและเบียร์ในใจดู อ๋อ ถึงกระเป๋าว่าเปลือกกระเป๋าว่าการลวงเตะมาตา ใจมึงเตะในใจกูมึงก็รู้อยู่แล้วมันจึงไก่กู้กีฬาตา ผมมันว่าเตะมาตาก็เปิดกว้าใจหัวแล้วกูเตะหัวอุ้มลงที่ปืนรถเมล์จะเลื่อยจบรถแต่ยกวักจี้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  <laughs> ร้อยตายกังไอ้คนโดยสารที่นั่งเบาะพอเห็นว่าหัวมายกวักกังว่าแม่ตีนขึ้นไปนั่งบนพนักพิงนะ <laughs> อาจจะขึ้นไปอ้อยอ้นเรากลางนู่น30 เลือกคุณ อ๋อ ลูกน้องรถแต่ขึ้นลังกาเลย แล้วมึงอยู่ไหนกูอ้อยอ้นอยู่ตัวลังนี่เลย แล้วไหนหัวกับเปลือขึ้นไปนั่งกับอยู่บนขอบหน้าต่างนู่นเลย อ๋อร้อยตายกว่าป้านี่ <laughs> ไปกันโอเคกูเกไหนว่านั่งกับอยู่บนขอบหน้าต่างคนโดยสารบอกไหนว่าให้รถจอดคนโดยสารนี่ลงกันลงไม่ได้ตายไปยกวักอยู่ตวงติดกันเบรกกันนะอ๋อ ร้อยกว่าป้ามึงจะไม่พอเดี๋ยวนายตรวจก็ขึ้นตรวจ <laughs> พอก็หยิกตันปั๊บก็ว่าปันปลื้อรถนี่แต่คนไม่หนังบอลุย นายตรวจว่าไอ้น้อยอ้วนเรากลางปืน นายตรวจว่าบอกก็กำลงแล้วที่ปืนรถมีเห็นหัวยกวักเต็มเม็ดก็ตกใจก็โดดรถก็หักตายปอน <laughs> ก็ย่อกูก็จังรถเลยย่อว่าเปลือย่อว่ากูบาท ได้แรงออกกว่าป้านี่เกลียดเต็งกว่าป้ามึงตะมันมังเนี่ยเต็งนี่กูเกลียดอีตายแล้วนี่ตายคือกูมันคนแต่แรกนู่นกูตำเลยนี่มันก็ว่ากูตำตามพอสั่งกัน ใช่พอมึงสั่งเลยอ๋อพอบอกว่าลูกเอ้ยเต็งเอ้ยตำมันนั่นแหละวันดีลูกวันไม่ดีอย่าไปตำ นี่กูไม่ตำมันวันไม่ดีอ่ะเช่นว่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์พอบอกว่าวันร้อนอย่าไปตำลูกไอ้เต็งกูไม่ตำกูไม่ตำนี้วันอาทิตย์กูไม่ตำนี้ ไม่ตำไม่ตำวันจันทร์วันจันทร์พอบอกว่าวันอ่อนวันแพ้เนื้อกูไม่ตำกูไม่ตำไม่ตำไม่ตำ วันการอังคารพอบอกว่าแปลว่าขี้เถาแปลว่ากระดูกตั้มกันไปจะตายโอ้กูไม่ตำ กูไม่ตำนี้ กูไม่ตำ อ๋ออาทิตย์จันทร์การไม่ตำไม่ตำไม่ตำพุธอาทิตย์จันทร์การกูไม่ทำกูไม่ทำนี้ อ๋อวันพุธวันพุธอุสรินถึงเวียนตายกูไอ้เทงระดับไอ้เทงอีรอดใส่ กูไม่ทำ กูไม่ทำนี้ ไม่ทำไม่ทำ วันนัดวันนัดวันครูชิดกิดหลังครูผมตายโอ้กัน กูไม่ทำกูไม่ทำนี้ ไม่ทำไม่ทำ วันศุกร์วันศุกร์ก็บอกกันเลยว่าเพื่อนตอมพอบอกกับเพื่อนตอมมึงกันวันศุกร์กันตอมจุกตอมเปื่อยตอมพลุยกูไม่ทำกูไม่ทำไม่ทำไม่ทำวันเสาร์วันเสาร์ปลาชุกก้าวปลาเสาแสกกันตายโอ้กัน กูไม่ทำกูไม่ทำนี้แต่มึงทำมันไงมันกูไม่ทำสักวันหนึ่งนี่ อะไรหยัดแม่ที่จนตัวมั่วยืนมือ กูไม่เคี้ยวนี่กว่าป้าอยู่กันไปปานนั้นเลยหนูอย่าไปคิดไรมากแต่กว่าป้าอย่าไปเครียดแต่ นี่กูเจ๋งกว่าป้ายันก็ห้าจีบไม่แล้ว ใช่มึงแหละลองว่าป้าตอนนี้จนกันเกินแล้วดีกว่าป้านี่มึงแหละเราก็ยืมก่อนมาป้า3,000แล้ว ยืม3,000แต่ว่าโชคดีแต่ได้ดอกเบี้ยตุกดอกเบี้ยร้อยแต่ได้ร้อยละหนึ่งออกกันได้ยืมพวกกูมั่งกันเลยร้อยละ1 ดอลลาร์38 บาท ยัดแม่มยืมหน้ามือดอกเรือร้อยละ38 บาทก็ยืมล้านบาทมันตู้รถจนแต่พ่อแม่มันก็มาไม่แล้วนอนอยู่โรงพยาบาลมารัดกูกับเมียก็ไม่ตังบาทเดียวเนี่ยเราไปยืมหมด3,000แล้วก็ให้มาให้เรียบร้อยแต่ว่าดอกกันร้อยละ38 บาท จักใบพันออกมาตั้งหน้ากูเลยไม่กริบกริบกูรู้ว่าเพิ่งออกจากธนาคาร ก่อนที่ส่งใบพันให้กูตั้ง3 ใบก็ลวงเปล่าเอาตุ้งปฏิกออกมาตุ้งหนึ่ง ตุ้งอะไรมีพง499อยู่ข้างในแล้วก็จีกตุ้งแล้วก็เอาพง499มาโรยที่ตั้งใบพันตั้ง3 ใบแล้วก็ส่งให้กู พงอะไรฮะนะกูตามมาแล้วพงอะไรครับแล้วพงอะไรแล้วมันบอกว่าพงโพแทสเซียมคลอเรต แล้วกูตามว่าตาตั้งใจครับจะก้องตั้งว่าเรือจะก้องตั้งว่าสั้นนี่ช่วยแรงดอกว่า ไอ้ไรว่าโพแทสเซียมคลอเรตที่ก็ไล่น้ำแล้วก็ใส่โคนลำไยที่ปากเนื้อ เหยียดแม่มาตาตั้งให้กูยืมเนี่ยอุบาทมา ร้อยกว่าป้ามันว่าช่วยแรงดอกกว่า นี่กูมึนไม่ได้ในเต็งกว่าป้าทำงานกันมั้งในเต็งตายปะนี่ ไอ้มึงอย่าไปคิดใจมากเลยอยู่กันไปปนี้เลย คนเราว่าป้า มันอยู่ที่ดวงเชื่อกูจะนี่แหละว่าแต่ว่าไอ้วันนาวงไปได้แล้ว ก็ไอ้น้องเบามึง ไอ้เหนื่อยไอ้เหนื่อยนั่นสัญญาโลไปนั่งกิ้วใจดูมาดูมาแล้วดูมาแล้ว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 อ้าวเขามาแล้วมาแล้วเหนื่อยอนันต์สัญญา น้องชายคนสุดท้องของพี่เป้าสายันสัญญา เขาออกสู่ด้านหน้าเวทีแล้ว ชวนหลีกภัยกำลังเครียด แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ แก้ไปเยอะเลยชวนปีนี้ เสนันลาออกตามกระแสความกดดันทางการเมืองชวีวันสอบตกสว เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัว เงินบาทลดลงมาแตะอยู่ที่39 บาท 65 สตางค์ต่อ1 ดอลลาร์ ต่อไปนี้พบกับ บุญเท่งยมจินดาหนูนุ้ยนาคพงษ์เนยอนันต์นพจินดาและทีมข่าวเจ็ดสี <laughs> ได้แรงออกกว่าบ้า ทีมข่าวเจ็ดสี พอเหนื่อยขึ้นมาตึงจดไม้ปลิววนเขียนก็เพลงไงเอาได้อย่าไปกัดใจวัยรุ่นเดี๋ยวแม่เต้าเดี๋ยวเล่นเรื่องอะไรเราร้องเพลงไอ้เหนื่อยร้องเพลงก็ฟังแต่เพลงก่อน ก็ขอเชิญรับฟังได้นะทุกๆคนมอบพิเศษสุด เพลงไรดนตรีหน่อยน้องส้วมซึมคนจน เพลงไรว่าส้วมซึมคนจน <laughs> ติดติ้วเดีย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 ว ส้วมซึม ของคนจนจน ตากแดดตากฝน อยู่บนส้วมเรา ไม่หลังคาขี้บนหัวนาที่เก่า มาหลายตัวสิ้นมัวมาเฝ้าส้วมเรา ขี้ไปมาเห่าส้วมเราเหม็นเต็มที ส้วมซึม ของคนรวยรวย ฉาบสีสวยสวย น้ำไหลออกดี ส้วมหัวนาไม่มีน้ำมาล้างขี้ ขี้ทุกคราต้องรบกับมาทุกที ไม่เคยล้างขี้ส้วมซึมคนจน ช่วย มาวาดมาที ผมใจไม่ดีนั่งขี้มามรน ขอความเมตตาสักคน ช่วยวาดให้พ้น หมามันรนจังหู แลกเดียว กูขี้ที่หัวหน้า ใครกูลุกขึ้นมา มานึกว่างู เห็นยักษ์คอมันนึกว่างูจะสู้ มามันมนและมันก็เข้าฟัดกู พลัดตกลงหูข้างส้วมคนโจร โอ้โหแต่งเพลงและร้องเพลงเยี่ยมจริงๆขอกราบคารวะท่านเฮงเจีย <laughs> ไม่เป็นไรลุกขึ้นท่านโป้ยไก่ โอ้โหไม่นึกว่าจะแต่งเพลงและร้องเพลงเยี่ยมอย่างนี้ จริงไหมล่ะพระถังซัมจั๋งอย่ามาเปรตกับกูดิ โยเปรตได้มันจะมาบ้ากันนุกกันมั่งแล้วก็เลยอยู่ อย่าไปเครียดนี่แม่จนแล้วไม่เล่นกับเพื่อนจนแล้วไม่แสดงออกว่าป้าตายโอ้ง มึงอย่าไปคิดอะไรมาแต่ยุ่มบายบายไปดิโอ้นุกค่อยมา อ๋อตรงใจโม่แจกกล้องนำตัวไม่จึง รูปล่อปนันแต่งตัวดีๆกว่าหน้ามัน หน้าโม่แจกกล้องนำตัวแหม่มก้อยนัดแต่เดี๋ยวตัวอย่าทำเต้ากูจัดการเองแต่เดี๋ยว ขณะที่สนทนาเวลานั้น จะรำพันแสงนรง ตอนนี้ก็เดินส่งมา ประสบพบสามปลาย ตีแหน่ไส้ปลายปริ สวัสดีครับพี่ชายทั้งสามคนตัวใหญ่โจโจ้กูจัดการเอง ถอยมานี่หน่อย แม่ประสบพบสามปลายในที่แน่ไส้ปลายปริ ว่าดงดีกรอกไพรมาตามสายแพร่ซา สวัสดีครับพี่ชายทั้งสามคน พี่ชายคนหน้าชื่ออะไรเลยครับ สวัสดีครับพี่ชายคนหน้าชื่ออะไรเลยฮะI don't understand ไอ้ไรลาว อย่าโจ้จัดการเองนะ พี่ชายพูดภาษาไทยไม่ได้นะ No no I cannot speak Thai พี่ชายอย่าอำผมสิพี่ชายหน้าตาเหมือนคนไทยเป๊ะเลยอ่ะพี่ชายต้องพูดไทยได้ No no I cannot speak Thai I can speak English น่ากลัว มึงปรำเลยพี่หรอก พี่ชายอย่าอำผมสิพี่ชายหน้าตาเหมือนคนไทยพี่ชายพูดไทยกับผมสิผมพูดไทยชัดเจนอ่ะ No no I cannot speak Thai Where are you come from? How old are you? What is your name?
พี่ชายพูดไทยได้พูดไทยกับผมดิ No, no, I cannot speak Thai. I come from Poland and Portland. อย่ามวย แล้วมันปล่ำเลย พี่ชายพูดไทยไม่ได้เหรอ No, no, I cannot speak Thai. I can speak English very well. โอเค I come from ช่องฟ้า I success education from ช่องฟ้า University. I escaped from the city because the soldier want to kill me. Do you understand? What is your name? How are you? Where did you go? I'm really sad. I escaped from the city. I want to manage army. I want to kill Mary's soldiers. Do you understand me? Do you understand me? Do you understand me? ไม่ต้องแลกผีเลี้ยงบุกเข้าไป เสียบกลางล่างไปเลยไม่ต้องกลัวใบแดง Do you understand me? อะไรครับ ว่าเบื่อรัง Yes, alright. I come from ช่องฟ้า Yes, alright. เอาโลก อะไรเบื่อรัง มันจะตั้งว่า yes, alright ผมบอกว่าเอาโลก Do you understand me? Where you came from? You came from? You came from? You came ไม่ใช่เลย ก็พี่พูดไทยได้ก็พูดแต่ละก็แรงใจลองไอ้ตา อย่าแม่ไม่รู้ว่าหลอกโก้แล้วไปหัดใหม่สัก ไม่กูจะทึกไว้หน้าหนังเบานี่มันตรงสเปคนี่แกง ไอ้ไรสเปคอ๋อสเปคกันภาษาอังกฤษ เขียนเปลือ SPECT อันว่าสเปค แปลว่าเปลือไปเรื่องรัดดวงสเปคกันแปลว่ารัดดวงแอไม่เห็นเนี่ยจะก็บอกว่าตรงสเปคตรงสเปคแสดงว่าตรงรัดดวงตุกรัดดวง อ๋อโมรู้แต่มั้งเนี่ยโมตู้แม่ปีนี้เปียเมซิ่งไทยแลนด์แม่กว่าภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยโมตู้ไปไม่รอดนี่กูรู้เป้ภาษาสเปนก็รู้ภาษาอังกฤษแต่มันก็รู้เป้ อ๋อนี่รู้เป้ภาษาอังกฤษจับเป็นมึงตามมาเลย นี่มึงรู้ไหมเจ๊งฮะนี่มึงรู้ไหมว่าสเปคนี่แปลว่ารัดดวง รัดดวงรัดดวงอ๋อรัดดวงกันสเปค อ๋อตึงตาปาหน้าไม่ก็แท็ก อ๋อตุงยางอนามัยคิงแท็ก อ๋อนักการเมืองควายการเมืองไทยซอกแซก อ๋อแกงขี้เหล็กน้ำแห้งเป๊กๆอ๋อ ร้อยภาษาอังกฤษเก่ากว่าบ้านฮาโรเป้ มึงตามกูมาเลยมันก็ไม่มีปัญหาเลยนี่มึงรู้ไหมภาษาต่างๆฮะมึงรู้ไหมภาษาญี่ปุ่นเวลาเขาจากกันเนี่ยเขาว่าปลือฮะรู้ไหม รู้ทุกภาษาญี่ปุ่นเวลาเขาลากันก็ว่าเปลือไซโยนาระ อ๋อไซโยนาระไซโยนาระ อ๋อญี่ปุ่นว่าไซโยนาระ อ๋อถ้าภาษาลาวลาก่อนเด้อ ภาษาไทยลาก่อน ภาษาอังกฤษ goodbye ภาษาบาลีภาวันตุเต ไอ้ไรภาวันตุเตไม่ในเวลาปลาตรวจจบมัน ก็จะลงด้วยภาวันตุเต ก็แปลว่าจบแล้วญาติโยมกลับบ้านได้ bye bye อ๋อเก่งหนูนะกูรู้เป้มึงตามมาเลยเอากับน้อยฮะนี่ภาษาสเปนกับกูรู้อัน ภาษาสเปน อังกฤษจำนานว่าเปิ่นสเปนรองลงมา ภาษาสเปนอันคนสู้กระติ้งมึงรู้ไหมนักสู้กระติ้งที่เขาโฆษณากระติ้งแดงภาษาสเปนว่าปลือ <coughs> ก็ว่าปลือภาษาสเปนว่ามาทาดอ มาตาดอไม่ใช่แรงลึงก็เรียกมาตาดอ อ๋อนักสู้กระติ้งว่ามาตาดอ ถ้านักสู้กระติ้งพลัดลงเจ็บลูกก้อย เอายามองมาตาดอ จะได้จะได้จะได้ <coughs> ถ้านักสู้กระติ้ง พลัดลงไก่อดเอาน้ำมันจิงเหลนมาตาดอ ถ้านักสู้กระติ้งเป็นสร้างกังเอาซีมามาตาดออย่างนั้นกูแต่งแบล็กยนต์จริงอ่ะจะเป็นนี่เว้ย จะเป็นกูไม่ต้องห่วงว่ามาเลยนะนี่มึงเอากำน้อยภาษาอังกฤษมึงตามกูมาได้เลยภาษาอังกฤษนี่ไอ้คำว่าเมืองภาษาอังกฤษแบบเมืองเท่าเดอะเท่า เท่า TOWN อ่านว่าเท่า อ๋อเท่ามันแปลว่าเมืองเมือง ถ้ารอบเมืองอาราวเท่า อ๋อ กลางเมือง middle town ตาเรือประจำเมือง port town ไอ้ไร port town PORT อ่านว่า port แปลว่าตาเรือ อ๋อตาเรือประจำเมืองกัน port town อ๋อแม่ ลูกพ่อเต้า ปีของแม่ก็ลูกพ่อเต้า น้องของแม่ก็ยังลูกพ่อเต้า ไอ้กูนี่หลานพ่อเต้า ไอ้เนื่อยนี่ ก็หลานพ่อเต้าไอ้มึงกันเพื่อนหลานพ่อเต้า เห็นไหมกูตบรังนี่กลิงมาจริงกว่าบ้านี่ ไม่มีดูเรื่องไรพืชหมดรู้ โอ้สนามบินก็ว่าพลืนหน่อย airport อ๋อสนามบิน airport airport อ๋อนั่งซื้อเดินทางพาสปอร์ตอ๋อนั่งซื้อเดินทางกันพาสปอร์ตพาสปอร์ตอ่านไทย พัดตับ อ่านจีนปัดใจหมู อ่านคนจนปัดลูกเขือ อ่านโมกีเมาเหล้าก้าวนารงนั่งปัดหายไปตามมันกินได้ปีแล้ว ร้อยกว่าป้ากูจับภาษาอังกฤษไม่ต้องห่วงเธอได้เป็น จัดเอ็นน้องบ้านนี้จัดหน้าตรงสเปคปั๊บเลยตายเป็น เอ้ยแม่ถึงนี่น้องมาไปไหนกับว่าเดี๋ยวถึงมาแจกกล้องน้ำตัวมากับ
ผมอยากจะถามพี่ชายทั้งสามคนว่าพี่ชายครับมีข้าวให้ผมกินสักมื้อไหมครับ
เอ้ย ใช่เห็นแม่ความว่างไม่ตั้งป้ามาพบกับจัดพัฒนากันแล้ว ใช่พี่ต่อพี่จะหมามันกันแล้ว แต่พอที่เราก็ไม่ได้กินข้าวตีมาจ้องวันแล้ว นี่กูกินลูกดุมกางเกงเนี่ยจ้องน้อยแล้วกู กินก็ไปซอยนึกว่าโดกปลาล่ำ กินเพอเพอมันดอกดอกพุง เอ้ยแม่นายดูจานเลยมาปั่นปลือไปปั่นปลือ
สวัสดีครับพี่ชายชื่ออะไรนะฮะพี่ชายคนกลางที่พูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้ พี่ชายคนกลางชื่ออะไรนะฮะ
ใครไม่บอกแล้วก็ตามก็ ตามก็ตามมึงเลยพี่ใจคนกลาง พี่ใจคนกลาง ไอ้คนกลางมันก็มึงอะไร แต่ว่าพี่ใจคนกลาง แสดงว่าพี่ใจกูฮะเลยแต่มันโม้รู้
ชื่ออะไรนะครับพี่ชายคนกลางอ่ะที่พูดภาษาอังกฤษเมื่อกี้พี่ชายคนกลางชื่ออะไรนะ
ผมโลกหัวปีปีเพื่อนนะ พี่แต่ผมหาไม้ จริงๆอะไม่ฮอกไม่ฮอกอะ พี่แต่ผมหาไม้ผมโลกหัวปีพี่เพื่อนนะ เอ้แม่ก็ตามว่ามึงกันชื่อพื้นแหละมันเตี้ยงแกแต่กูยืนไม่แกว่ามึงน่ะยืนจัดเต็มท้องรู้เลย อ๋อ หลันจัง ส่งพระลั่นจังเสีย ไอ้เราตักไม่ตักทิ้งกันนะตักก็ได้เหลือกว้างๆไป เอ้ยแกตอกนี่จะคน แต่ไปบนหน้าคนก็ยังไม่ได้คนแรงปากตะคิดนั่น อ๋อไอ้ละคืนว่าแล้วนั่งที่น้อม ที่ไหนกระน้อมมึงจะมากูบอกเบอร์ก็ <laughs> โอ้ยตายไม่ใช่ละคืนว่าละเดือนก่อนละคือเดือนก่อนกูบอกเบอร์ว่ารู้ก็แต่งตามกูมึงจะมาจริงบอกคืนว่าไปแล้วลาวคนมันล้อมโรงเต็มมัด ไม้รางวัลไม้เป้าโรง ใช่บอกก็ปิดนะ ร้อยกว่าบ้านแอร์ผมจับคนปะตะกังไม่ต้องห่วงจ้ะ อะไรครับผมโลกว่าปีพวนกับปีแต่ผมหาไม้ จริงๆไม่ฮอกไม่ฮอกอะจริงแล้วมันปีพวนแล้วกับผมน้องพวน จริงๆไม่ฮอกไม่ฮอกเหยียดแม่บริษัทโมไม่จำกัดเปิดแล้ว กูไม่หุ้นบริษัทผลิตดีกว่าป้า มึงเล่งภาษาบ้านเราแต่หนูเดิมสว่างก้าวนอดก้าวเกลียวมากว่าไม้ภาษากลางกูเล่งจับตั้งแต่จะไม่อยู่โรงเรียนอยู่ ภาษากลางนี่น้อยตายกูกดจอกอ่านวัดอ่านนั้นก็จัดมวยจัดได้ยังไม่เคยเป็นกดจอกก็ต้องหัวจั่วมากูเล่งอยู่ อ๋อร้อยตายจะไม่อันวันก่อนอ่านตอดป้าในวัดไม่เคยปรากฏจอกก็ต้องหัวจั่วไม้กูกว่าฮัลโหลพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องตอนนี้ได้เดินทางมาแล้วตั้งอุบาสกอุบาสิกา เชิญครับมาร่วมประเพณีทอดผ้าป่าสามัคคีกันในวัดในวาเชิญเข้ามาเลยครับตอนนี้ทั้งลูกเด็กเล็กแดงผู้เฒ่ามีแก่ก็เดินทางมาร่วมประเพณีทอดผ้าป่ากันแล้วครับเต็มวัดมาแล้วครับพี่น้องครับมาครับตอนนี้ทั้งพระทั้งแม่ชีก็เดินทางมาร่วมประเวณีกันอยู่แล้วครับ ไอ้ไรรวมประเวณีแรงแคบแล้ว ก็ว่ารวมประเพณีฮะในแรงแคบแล้วออกเป็นประเวณีมึงจะไม่เต็งปอกกูแรงจบปั๊บกว่าป้าเดินก้าวมากูเป็นกูเลยอ๋อนุ่มเศร้าก็มารางวัลไม้สัตว์กับเกลือกวางน้ำ ลูกตายกูว่าป้าติดจุดตายเป้งเดียวกว่าป้าหน้าป้าแค่เก็บ20 เข็มตายเจ้าว่าวัดจัดกับต้น ร้อยกว่าป้าเนี่ยแอจับอยู่แล้วกูกว่าป้าเนี่ยมาต้าเนี่ยนะครับ ผมโลกว่าปีพวนครับพี่แต่ผมหามาจริงๆก็ไม่ฮอกครับจริงไอ้นี่มันพี่พวนแล้วกับผมน้องพวนครับ ได้แรงฮอกกว่าป้า ถ้าทางพี่ชายคนหลังสุดโน้นเป็นคนฉลาดโอ้น้องเบาในตาทึ่งเวอร์ ชื่ออะไรเลยครับพี่ชายคนหลังสุดโน้นชื่อเล่นว่าชื่อจริงน้องเบา น่ากลัวครับชื่อเล่นก่อนก็ได้ครับพี่ชายชื่อเล่นกับต่อสระเองกับ สระเองอันสระมาครับ แหลมชูนกลอยกูกว่าป้า คุณจันโตพล เม่นมาปะตุกชัดอย่างเองเม่นเนี่ย อ๋อชื่อเล่นเทงเลยครับกับเทงกับแล้วชื่อจริงแล้วบุญเทงกับบ้าบุญเทงเถอะ พี่บุญเทงตอนนี้ทำงานอะไรเลยครับผมก็ไม่จะทำอะไรกับตอนนี้ก็ไม่กับ กินมรดกอย่างเดียวกับเพราะว่าพ่อแม่ตานาดีครับบ้า กินมรดกอย่างเดียวพ่อแม่ทำงานอะไรเลยครับพ่อก็เป็นนายพันแม่เป็นนายร้อยครับ พ่อเป็นพันตำรวจโทไม่กับพันไดนาโมครับ สู้เห็นกูแถว แม่เป็นนายร้อยตำรวจหญิงไม่กับรอยพวงมาลัยใกล้ครับ ไอ้นายอยู่ที่ว่าใจสาวนาจิตตาหน้าสีแดงมันอยู่มันสั้นประพุ่มอยู่ ไอ้นี่แม่อาจารย์เทง สู้ก็อีกูกว่าบ้าน สู้ไก่เปรตนี่ไม่ต้องอ้วงแต่ สู้เห็นไอ้ปีนี้
อะไรที่ขาดหีอะไร